อืม อืม สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องโอ้ยช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องมา มื้อนี้ได้ ผัดหมี่กับอ่าส้มตำครับพี่น้อง อ่าสาวนครพนมเพิ่น ให้แม่หนุ่มบุรีรัมย์ตำแล้วเพิ่นเอามาให้หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดคลิปพร้อมกับผักไส้ครับ พร้อมกับผักไส้หรืออัน ดอกมะระน้อยอันละดอกมะระขี้นกพี่น้องมาขมๆแซ่บๆอ่า ส้มตำ
ปลาแดกจักตอน
อืม อืม เข้ากัน อืม ครับมี อืม อืมผัดหมี่ยั่วๆ เพิ่นใส่มะเขือนำตัวนี้ อืม พริกแห้ง
ตอนปลาแดกเป็นโตโต
บักแข้ง อื้อหือ แซ่บอีหลีกินกับดอกมะระ
ยอดมัน
หืม
ยอด
อืม ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้
ขม
อืมแซ่บพี่น้อง มาแล้วพี่น้องหากับข้าวกับปลา มากินนำกัน อืม ผู้ใดผัด
ข้าว
ผัดใส่ไข่พ่อ อืม หมดใส่พี่น้อง อันบักฮุงเละโพด อืม อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องใส่มือ อืมยอด พี่น้อง กินกับยำข้าวปุ้นก็สิแซ่บว่ะ เนี่ย พัน ยอดมะระ โอ้หมกพริกแห้ง พี่น้องคำยังไง อื้อหือ อืม มันจะเปรียบบักนาว อืม ครับ
ตำหมากหุ่งตำน้อยๆแซ่บ
อืมแล้วตำหลายพี่น้อง ตำเผ็ดๆน้อยๆเค็มๆ
ๆผัดหมี่แซ่บเลยค่ะเนาะ
อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องใส่มือ <coughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บ ผัดหมี่ผัดใส่ไข่ ใช้ได้ อร่อย ปะทะกับผักมะระขี้นก อืม บ้านนุ่มร่อมเอิ้นผักไส้ แกงใส่ปลาไหลนี่โพดแล้วพี่น้อง เฮ้ยเนี่ย อืม เขาใส่หานิ้วเลย
บ่วงก็พอ
ครับ ครับ หมดแอแลดพี่น้อง โอ้แซ่บ ครับพี่น้องคลิปสั้นๆตำบักหุ่งผัดหมี่ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเด้อก็อย่าพลาดกดกระดิ่งพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่หนุ่มบุรีรัมย์เอาลงครับมีคลิปที่สังสรรค์บ่สังสรรค์แน่ครับพี่น้อง คลิปที่บันเทิงบ่บันเทิงครับปล่อยให้พี่น้องลงไปอ่าเก็บบรรยากาศ ที่ได้ อันตามว่าหนุ่มบุรีรัมย์มื้อหนึ่งเฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะคลิปไร้สาระบ่ไร้สาระก็ลงสู่ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์เอาไว้เท่านี้ครับ ว่าสวัสดีครับ